สามสี่ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมาลัยสวยๆจากบ้านฮัก
เขาบ่ได้ไกลเลย
LN นะคะ
ขอบคุณบ้านฮัก LN ครับ
<laughs> ขอบคุณพี่ๆแม่ๆบ้านฮัก LN แล้วก็ขอบคุณพี่แมวนะคะ วันนี้ไปธุระมา
ขอบคุณแบบพี่ใหม่พัชรี
ทำอะไรแล้วก็คล้องมาลัยให้น้องๆนะคะ
ขอบคุณแบบไหมใช่เหรอ
ขอบคุณแบบพี่ใหม่พัชรี
สามทีเห็นไหม
สามสี่อ้าวขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ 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 โอ๊ย
ไอ้คนบ่
อายคนตาเป็นหาบ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่
ขอบคุณนะคะ
เด้
เออ
ไม่พัชรีงานที่เด้สูบงาน
เฮ็ดให้เบิ่งได้แม่งานแบบไหน
มาไล่เนาะ
โอ้ยอ่อนหัวมากเลย
เป็นผู้ใดสูกระเฮ็ด
วันนี้ยอมรับว่าเหนื่อยมากเพราะว่าลากยาวตั้งแต่พระประแดงกับมากอะ
ตั้งแต่10 โมง
ผู้ใดหลากเงา
เจ้า
นอนเงากับว่าเนี่ย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณความหาความแพงพี่น้องมอบให้นะคะ เข้ากับสิกลับไปซักผ้าซักผ้าที่แปลว่าซักผ้าอีหลี
บอสักผ่านนี้มิพิรุธ
แล้วกัน
ส่งให้ข่อย
เราก็จะนอนพักก่อนนะคะพรุ่งนี้ไปเจอกันอยู่ที่บ้านเข้า
บ้านเข้า
บ้านเข้า
โอ้จะมาคือบ้านนี่ยังหลงมือหลงเว้นอยู่เลย
อำเภอบ้านเข้า
ขอบแล้วค่ะ
ขอบคุณแล้วมึงไปใส่
ต้องเอามาไล่ออก
ขอบคุณแบบใหม่พัชรี
สามสี่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ผู้จะว่าไปไหนบอกว่าเศร้าๆไปแล้ว
เห็นผม